ยินดีต้อนรับสู่ ว้าว เร็วเข้า ไปหาคุณปู่กัน
เสร็จแล้ว มันต้องเยี่ยมมากแน่
โอ้โอ้
มาลี มาดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ของปู่สิ
เหมียว
นี่คือสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดของปู่ เป็นเรื่องต่อ Grandpa, will you really make it big? เริ่มเครื่อง
โอ้โห มันกำลังโตขึ้น
คุณพระช่วย มันหยุดไม่ได้
มาลี หนอนตัวนั้นน่ารักจัง
ใหญ่มาก อยู่ไหนนะ อย่าใกล้ข้า ต้องอยู่แถวนี้สิ
สนุกจุงเลย นิ่มจุงเลย น้องหนอนน่ารักมาก ไม่เห็นน่ากลัวเลย
เจอแล้ว อย่ายกสวน ปู่กำลังไป อดทนไว้นะมาลี อย่า เอ๊ะ
เอ้า
เอา
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
มะลิ เราเก็บมันไว้ไม่ได้ มันโตเกินไป มันอันตราย
เกาได้กะ ลาก่อนนะ
กินสิ มันจะช่วยให้กลับเป็นเหมือนเดิม มันได้ผล มันกำลังหดตัว
สวัสดีจ้ะ เจ้าตัวเล็ก
กลับมาเป็นปกติแล้ว วันนี้ปลอดภัยแน่นะ
มันกำลังส่องแสงจากข้างใน
แปลกมาก
ปูดูสิ มีประตูด้วย มาลี
ระวัง
เมียว มาลี
จับมือปูไว้
โอ้ย เวียนหัว สนุกจุง
เรากำลังบิน สวยจังเลย
เราต้องระวังตัวนะมะลิ ที่นี่มันแปลกประหลาด
เราชีโอโอ หรือเปล่า โอเค มาจากตรงนั้น
สวัสดีจ้ะ คุณยายยักษ์ ขอบคุณค่ะ คุณยาย โอ้โห
มันคืออะไรเนี่ย
Grandpa, it's a map.
It shows us the way.
ลาก่อนนะ
แล้วเราจะกลับมาเยี่ยม ขอบใจมาก
ตามแผนที่ไป เราใกล้ถึงแล้ว ปูคะ น้ำมันไหลเกวียนบนฟ้า
ปู เรานั่งใบบัวได้
มันจะปลอดภัยไหมนะ
มันกลองแกล้งมาก
ไม่เป็นไรค่ะ เราอยู่สูงมากเลยปู โอ้โห เมียว
มา มา เราถึงแล้ว มหัศจรรย์ นี่มันอารยธรรมโบราณ ประตูล็อกต้องมี with the bird.
เมียว
เรา
เอา เปาเก่งมาก เปาเปิดประตู
มันเปิดแล้ว
ว้าว ใหญ่มาก แต่ในเหมือนในฝุ่นเลย
มันกำลังจะหมดรัง มันเป็นอะไรคะ
ไม่เป็นไรนะ หนูอยู่ตรงนี้แล้ว
มาลี
มาลี
ลุกเข้าในมันควยขัวใจ ใส่มันเข้าไป เร็วเข้า
เข้าไปสิ
สำเร็จแล้ว เราช่วยมันได้แล้ว
เราต้องโอเคไป มันกำลังโตเกินไปแล้ว สนุกกว่าสวนสนุกอีก ยับมือปู เร็วเข้า ประตูจะปิดแล้ว
เรา
เรารอดแล้ว
ดูเหมือนว่า
มันจะบังคับสวนได้หมดเลย
สวนของเรา
พร้อมไหมนะ
หนึ่ง สอง สาม พร้อมไหมครับแมว
บันซาแอนซุก ครับมาละ
ใช่ไหม ใช่ไหมเปา